同学们好 สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ สำหรับครูนะครับครูนิกกี้นะครับครูสอนวิชาภาษาจีนนะครับได้รับมอบหมายให้มาสั่งงานทางออนไลน์นะครับในช่วงนักเรียนปิดเทอมนี้นะครับงานที่ครูจะให้นั้นก็คือ งานคำศัพท์เกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับ ซึ่งครูจะทิ้งลิงก์วิดีโอนะครับเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับญาติพี่น้องไว้ทางด้านล่างคลิปนี้ นะครับ แล้วให้นักเรียนได้ทำอะไรบ้างหนึ่งเลยคือฟัง ฟังก่อนนะครับสองคือให้นักเรียนได้อ่านตาม นะครับ อ่านตาม เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนฟัง แล้วก็อ่านตามได้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามคือให้ทำอะไร ขั้นตอนที่สามคือให้นักเรียนได้เขียนนะครับ เขียนคำศัพท์คำไหนก็ได้เลือกมาเองเลยทั้งหมด สิบห้าคำ เขียนอะไรบ้าง หนึ่ง ให้เขียนคำศัพท์จีน สอง เขียนพินยินของคำศัพท์จีนนั้น สาม เขียนความหมายมานะครับ นี่คืองานเขียนนะ เสร็จแล้วยังไม่พอนะครับ ตอนเปิดเทอมให้นักเรียนได้นำสิบห้าคำนี้ มาอ่านให้ครูนิกกี้ฟังตอนเปิดเทอม นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ให้นักเรียนฟัง ฟังก่อน เสร็จแล้วอ่านตาม เมื่อฟังและอ่านตามได้แล้วก็เขียน เลือกมาเขียนทั้งหมด สิบห้า คำ เขียนคำศัพท์จีน พินยิน แล้วก็ความหมาย หลังจากนั้น สิบห้า คำเนี้ยก็มาอ่านให้ครูฟังตอนเปิดเทอมนะครับ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ใส่แมส ล้างมือให้บ่อยๆนะครับ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย